สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษากันนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้า สี่สิบหก ค่ะ หน้านี้จะเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่และสิทธิของสมาชิกในครอบครัวค่ะ สมาชิกในครอบครัวของเรามีตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะ แล้วพ่อแม่ แล้วก็ลูกหรือหลานนะคะ อ่า ทีนี้ นักเรียนจะต้องรู้หน้าที่ของปู่ย่าตายายนะคะ ใครที่มีปู่ย่าตายายต้องเชื่อฟังปู่ย่าตายาย เพราะว่าปู่ย่าตายายมีบทบาทหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนและให้คำแนะนำแก่ลูกหลานค่ะ ต้องเชื่อฟังนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่หรือคนแก่นี่เขาจะอาบน้ำร้อนมาก่อน หมายความว่าเขาโตมาก่อน โตมาเสร็จแล้วเขาก็อายุเยอะเห็นไหมคะ เมื่ออายุเยอะแสดงว่าประสบการณ์ของเขาเยอะกว่า เขาก็เลยสามารถที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้ลูกหลานได้ปฏิบัติได้ถูกต้องมากกว่าใครค่ะ นักเรียนต้องเชื่อฟังนะคะ ต่อไปเป็นพ่อแม่นะคะ คนที่เป็นพ่อแม่ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี และดูแลปู่ย่าตายายข้างบนนี้ด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนต้องเชื่อฟังพ่อแม่อีกสองท่านนะคะ เพราะท่านเป็นคนที่ทำให้เราเกิดออกมา ท่านต้องการให้เราดูแลท่านในวัยชรา และท่านต้องการให้เราเป็นคนดี ดังนั้นเราจะตอบแทนบุญคุณของท่านโดยการเป็นคนดีและเมื่อแก่เฒ่าเราก็จะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยนะคะ ทีนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วค่ะ นักเรียนก็คือลูกนะคะ ลูกจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่และตั้งใจเรียนหนังสือ ทำไมต้องเชื่อฟังพ่อแม่รู้ไหมคะ อ่า เพราะพ่อแม่ก็จะอยากให้เราเป็นคนดีไงคะ ถ้าเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ปฏิบัติตามพ่อแม่นักเรียนก็จะเป็นเด็กดีในสังคม เป็นคนที่น่ารักของเพื่อนๆ และเป็นคนดีในสังคมต่อไปค่ะ และทำไมต้องตั้งใจเรียนหนังสือก็เพราะว่าหนังสือหรือการเรียนจะทำให้นักเรียนมีอนาคต นักเรียนก็จะมีงานทำ มีรายได้เลี้ยงตัวเองต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ ต่อไปหน้าที่ของหลาน หลานก็คือลูกของเรานะคะ ในอนาคตต่อไปเราก็จะต้องมีหลาน ซึ่งหลานนี้ก็คือหลานของพ่อกับแม่ แล้วก็เป็นหลานของปู่ย่าตายาย แต่ว่าเป็นลูกของเราค่ะ หลานก็จะให้ความเคารพรักทั้งปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หรือพ่อแม่นะคะ หรือพ่อแม่ของตัวเอง ซึ่งหลานนี้ยังเล็กนะคะ จะเป็นคนที่ไร้เดียงสา เราในฐานะที่โตมาก่อน เราต้องช่วยกันดูแลหลาน หรือว่าน้องของเราที่เป็นตัวเล็กๆ ให้เป็นเด็กดีนะคะ โอเค วันนี้เรียนไม่เยอะนะคะ เรียนแค่ แค่นี้ เดี๋ยววันนี้ก็มีงานให้ทำก็คือ ให้นักเรียนคัดคำพวกนี้ลงไปในสมุดวิชาสังคมค่ะ เพื่อตอกย้ำให้นักเรียนเข้าใจว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ